เขาว่ากันว่าที่นี่โรงเรียนบ้านพอกหนองแข้ เป็นโรงเรียนศีลห้าชั้นยอด <laughs> เดี๋ยวรู้กัน
สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับผมปูนครับ
ผมภูผาครับ
พวกเรารับหน้าที่พาท่านทัวร์โรงเรียนวันนี้ครับ
โรงเรียนบ้านพอกหนองแข้นะคะก็มุ่งเน้นนะคะบ่มเพาะศีลธรรมนะคะตามรอยพ่ออย่างพอเพียงนะคะโดยเรามีการบริหารงานในรูปแบบบ้านวัดโรงเรียน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบวรนะคะเราก็จะพาลูกๆนักเรียนนะคะเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนตามวาระและโอกาสนะคะที่เราได้รับนะคะนอกจากนี้นะคะโรงเรียนพอกหนองแข้ของเรานะคะก็ยังนำพาลูกๆนักเรียนนะคะสู่วิถีประชาธิปไตยและในส่วนของการดำเนินงานนะคะก็จะมุ่งเน้นในส่วนของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะซึ่งเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้โดยเรามีการนำปราชญ์ชาวบ้านนะคะมาให้ความรู้ให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะคะก็ได้แก่ท่านสุพิษบัวบานนะคะท่านก็จะให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกผักหรือการปลูกพริกเหล่านี้เป็นต้นนะคะซึ่งส่วนมากก็จะเป็นผักสวนครัวนะคะส่วนท่านชูศักดิ์บัวบานให้การสนับสนุนโรงเรียนโดยดีเป็นต้นมานะคะท่านจะเป็นแบบอย่างของที่นาแปลงใหญ่นะคะซึ่งเราก็จะพาลูกๆนักเรียนไปในสถานที่จำลองจริงนะคะและอีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือท่านวิไลนะคะท่านวิไลบัวจูมนะคะท่านจะให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการปลูกข้าวโพดนะคะซึ่งท่านก็จะมี สวนข้าวโพดไร่นานะคะที่ลูกๆนักเรียนของเรานะคะได้ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในสถานที่จริงนะคะและนอกจากนี้กิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลยที่เราได้ดำเนินการและทำกิจกรรมในทุกๆวันนะคะก็จะเป็นกิจกรรมเข้าแถวครบธงชาติหน้าเสาธงทุกวันซึ่งเหล่านี้เราสามารถบูรณาการสู่การเรียนรู้ได้และในวันหยุดทุกสัปดาห์นะคะเราก็จะมีมัคคยามัคคนายกน้อยนะคะขออภัยนะคะที่ สวดมนต์ประจำสัปดาห์นะคะทุกสัปดาห์ซึ่งจะเป็นการบูรณาการการเรียนรู้ในทุกภาคส่วนนะคะเพื่อให้เด็กนะคะเกิดศีลธรรมในจิตใจและท้ายที่สุดแล้วนะคะก็จะดำเนินตามรอยพ่ออย่างพอเพียงที่แท้จริงค่ะ
ไหนล่ะความเป็นโรงเรียนศีลห้า ป้ายเป้ยมีไหม
ไงครับ ป้ายใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย มองจากนอกโลกก็เห็น นี่ไงครับ
บรรยากาศก็น่าอยู่น่าเรียนสะอาดกริบเลยครับ ขยะสักชิ้นก็ไม่มี เพราะปุนเก็บไปหมดแล้วครับ
เก็บไปทิ้งไม่ได้เก็บไปกิน
อืม ฝีปากกล้าทั้งคู่ งั้นไปกันต่อ แล้วนักเรียนล่ะ เป็นสมาชิกศีลห้าครบทุกคนหรือเปล่า มีใครแอบหนีเวรไหม
โถท่านสมาชิกครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
และที่สำคัญปลอดอบายมุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เหล้าบุหรี่การพนัน ไม่เข้าใกล้รั้วโรงเรียนแน่ครับ
แล้วเรื่องระเบียบวินัยล่ะ
ค่านิยมสิบสองประการ ท่องได้ปฏิบัติเป๊ะเดี๋ยวพาไปดูคนสวยครับ
นี่นะเหรอคนสวย
นี่แหละครับคนสวยประจำโรงเรียน
รู้จักค่านิยมสิบสองประการไหม
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสองไซคิดอะไรให้ส่วนรวม
แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ มีอะไรบ้างไหม
พวกผมเป็นมัคคนายกน้อยเดี๋ยวห้องปลอเลยครับ ท่านประธานครับฟังเริ่มนะครับ อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
สาธุ แล้วเรื่องอื่นๆล่ะ มีอะไรบ้าง
เราตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเดือนละครั้งครับ
เราหิ้วปิ่นโตไปถวายเพลสัตว์บังครับ
ใช้ได้
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปถวายเพลที่วัดกันครับ
แล้วเรื่องชุมชนล่ะ
เรายกย่องคนดีสีชุมชนครับ
อืม
อย่างเช่น วันแม่แห่งชาติ เรามีแม่ตัวอย่างครับ
และปราชญ์ชาวบ้านมาสอนภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ
อืม เก่งจริง ๆ เอาล่ะ ข้อสุดท้าย เศรษฐกิจพอเพียง กับเจ็ดรั้ว ถ้าพวกนายหาไม่ครบทั้งเจ็ดอย่าง พวกนายโดนแน่
เดี๋ยวผมจะพาไปดูผักสวนครัวรั้วกินได้ ไปกันเลยครับท่านประธาน อันนี้เป็นถั่วครับ ถั่ว ผัก ทุกอย่าง ถั่วครับ ครับ พริกนะครับ กินได้เลยครับ
เป็นไงบ้าง
อร่อย อืม นี่หลี สดสะอาด กินได้นะครับท่านประธาน ลองชิมไหมครับ
เรามีรั้วพูดได้ครับท่านประธาน สอนภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
Good morning teacher.
เฮ้ย ต้นไม้พูดได้จริงเหรอ
ภูผาพูดเองครับท่าน หมายถึงเราติดป้ายความรู้ไว้ครับ
อ๋อ
ทางนี้ครับ รั้วร่มได้ เย็นสบาย
ก็สวยงาม ดอกไม้บานสะพรั่งเหมือนหน้าตาผมเลยครับ มีรั้วแข็งแรงช้างชนก็ไม่ล้ม ทั้งหมดนี้คือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ที่พวกเราภูมิใจครับ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านพอกหนองแข้ หมู่บ้านศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง
สวัสดีครับ ผม นายวิไลบัวจูมผู้ใหญ่บ้าน พอกหนองแขหมู่ที่ห้า นี่คือการเลี้ยงปลาเนาะครับเนาะ เพราะว่า ยามเราบ่มีอาหารเราก็พอได้จับปลาเป็นอาหาร เราบ่ต้องเลี้ยงหลาย เลี้ยงพอ ตามกำลังเจ้าของ พอได้กินรับประทานไปในครอบครัวก็ถือว่า เราก็ประหยัด ค่ากับข้าวไปอีก
สวัสดีจ้า ชื่อนางจอมศรีแพทย์นาดีนะคะ กะ อยู่หมู่บ้านพอกนี่ล่ะค่ะหมู่ที่ห้า มื้อนี้กะ อันนี้ก็คือฟืมทอผ้าแบบ แบบสมัยแต่ก่อนนะคะ ต่ำหูกเขาเอิ้นต่ำหูกนั่นนะจ้าเป็นแบบหาตะกร้อนะจ๊ะเป็นผ้ายกลายลูกแก้ว จ้าแบบสมัยโบราณจ้ะ อันนี้เป็นฝ้ายเนาะจ้ะบ่แม่นไหมเด้อค่ะ เป็นฝ้าย เป็นลายลูกแก้วแบบโบราณจ้ะเป็นผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ก็ชื่อนางสังวาลบัวบาน วันนี้ก็มาดูพืชเศรษฐกิจหลังฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ คือกระเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีครับ ผม ชื่อนายสุพิษบุบาลนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพอก หมู่ที่ห้านะครับ น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติจริง สืบสานภูมิปัญญา ด้วยนวัตกรรมรั้วหลากมิติ
โอเค ยอมแล้วพวกนายเก่งมาก เก็บครบทุกเม็ดจริง
เย้ ผ่านแล้ว
ๆ โรงเรียนบ้านพอกหนองแข้ของจริง ทั้งศีลห้าทั้งเศรษฐกิจพอเพียง อืม เอาไปเลยสิบเต็มสิบ
ขอบคุณครับท่านประธาน
จำไว้นะ ความเก่งสร้างคนดี
แต่ความดีสร้างคนสมบูรณ์ และความพอเพียงคือความสุขที่แท้จริง
โรงเรียนบ้านพอกหนองแข้ดี เก่ง มีสุข อยู่อย่างพอเพียง สวัสดีครับ